สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 66 นะครับก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 15 นะครับ เรามาสรุปผลนะครับของวันที่ 13 ก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 6 และก็ 7 นะครับ ฟันไปที่ 6 นะครับแล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องนะครับ ผลนะครับ25462นะครับก็เข้ามาที่ 6 หลัก 10 ล่างนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ2ตัวเน้นนะครับมาที่ 62 ล่างเลยนะครับก็รับกันไป 2 เด้งสำหรับสายรูด6นะครับแล้วก็เจาะ2ตัวนะครับ อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับว่า 4 ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดนะครับ แต่ว่าแนวทางของวันที่ 13 นะครับมาคู่ตัวที่ผมเน้นไว้ให้นะครับผมให้เน้นไปที่ 6265 นะครับ ก็เข้า 62 ล่างนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลัก 10 บนนะครับ ก็มา 1 ตัวนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ และก็ ในส่วนที่ผมให้ระวังเลขปัญหาก็เลขพี่น้องนะครับก็มาเลขพี่น้องบนนะครับ54 นะครับ ตามสูตรคำนวณนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 1 และก็8นะครับฟันไปที่1นะครับผลนะครับ2 5 4 6 2นะครับในส่วนของเด่นสูตรใหม่ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแต่ในส่วนสูตรหลักนะครับก็ถือว่ายังเดินต่อนะครับจากงวดที่แล้วนะครับ หลังจากงวดวันจันทร์นะครับ วันศุกร์ที่แล้วนะครับไม่ใช่วันจันทร์นะครับก็เข้าที่รูด7รูด8นะครับ แล้วก็เข้าเจาะ2ตัว80นะครับก็ถือว่าเดินต่อเป็นงวดที่2นะครับติดต่อกันนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็เรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางนะครับของวันที่15กันต่อนะครับแล้วก็มารอลุ้นผลกันนะครับว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่3ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ แต่ก็ต้องยังให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่0และก็1นะครับ สูตรฟันไปที่1นะครับ สำหรับแนวทางวันที่15นะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามนะครับและก็เลขพี่น้องไว้เช่นเดิมนะครับตามสูตรคำนวณมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับสำหรับ เลขพี่น้องแล้วก็เลขเบิ้ลหามนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องนะครับ ก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ชุดคู่0นะครับก็จะได้ที่03 04 07 08 แล้วก็ 09 นะครับ ชุดคู่1นะครับก็จะได้ที่ 13 14 17 18 นะครับ แล้วก็ 19 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 018 นะครับ แล้วก็ 114 และก็ 418 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณในที่ 7 0 และก็ 3 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ 14 และก็ 18 ชุด 3 ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ 418 สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 0 และก็ 1 นะครับ มาชนกระเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนที่ 0 นะครับ ตัวชนนะครับ มาชนตัวรองนะครับ ไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆระวังทั้ง 0 และก็ 1 ไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็ 50-50 นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ทั้ง 2 ตัวนะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับสำหรับ 0 และก็ 1 นะครับ จริงๆส่วนตัวก็ชอบทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมเลือกไปที่ 1 ตามสูตรฟันนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับ ชี้ไปที่ 1 นะครับ มากกว่า 0 เล็กน้อยนะครับ ต้องย้ำว่าแค่เล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ เพื่อนๆนำไปวิ่งรูดนะครับ ทั้ง 0 และก็ 1 ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเน้นที่ 1 ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ หรือเพื่อนๆจะชอบไปที่0นะครับ จะเน้นไปที่ 0 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่า 0 มาชนกระเด็น 3 ตัวนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับ แต่ที่ผมให้เน้นไปที่1นะครับ ผม วิเคราะห์ตามสูตรที่ผมมีนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ผมชอบไปที่ 14 และก็ 18 นะครับ ตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ ตัวรองก็จะเป็น 08 แล้วก็ 04 นะครับ ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่า 4 ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดเช่นเดิมนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง 4 ชุดนะครับสำหรับ 4 ชุดหลัก 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าให้เน้นนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 14 แล้วก็ 18 นะครับ เพราะในสูตรย่อยนะครับ ชี้ไปที่ 1418 นะครับ ทั้ง 2 ชุดเลยนะครับ ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวผมชอบตามสูตรฟันนะครับ 418 นะครับ ชุดนี้นะครับชอบมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้น ในสูตรย่อยนะครับ มีทั้ง 4 ทั้ง 1 และก็ 8 นะครับ และที่สำคัญนะครับ ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ มีทั้ง 14 แล้วก็ทั้ง 1 ทั้ง 4 แล้วก็ทั้ง 8 นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับ ตามสูตรคำนวณในหลาย ๆ สูตรนะครับ ก็ชุดนี้น่าจะมีโอกาสมามากกว่าชุดอื่นนะครับ และก็ให้เพื่อนๆลองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ 018 นะครับ ชุดนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนเพื่อนๆท่านใดชอบเลขเบิ้ลหามนะครับ ก็นำ114 ไปใช้ได้นะครับ สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ก็ให้เน้นไปที่0นะครับ รองไปที่7สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ หวังว่าลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับเน้นวิ่งรูด1รอง0นะครับแล้วก็ให้ระวังเลขพี่น้องแล้วก็เลขเบิ้ลหามนะครับ ชุด2ตัวนะครับเน้นไปที่1418นะครับรองไปที่0408สำหรับชุด3ตัวเน้นไปที่418รองไปที่018นะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเน้นไปที่0รอง7นะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่น2ตัวนะครับ ผมคำนวณไปที่4และก็2นะครับ ฟันไปที่4นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับก็ใช้เด่น2สูตรนะครับมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับสูตรหลักคือ0กับ1นะครับ แล้วก็สูตรใหม่นะครับ4กับ2นะครับ คู่3ตัวนะครับจะได้ที่014นะครับ012 042และก็142นะครับ คู่2ตัวนะครับ0402นะครับแล้วก็1412นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สูตรให้เน้นไปที่0 1 4และก็0 4 1 4นะครับ ให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับ ชุดคู่เน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ04และก็14และก็014นะครับ สำหรับ4และก็2นะครับ ส่วนตัวนะครับผมให้เน้นไปที่4นะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับชนไปที่4หลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมามากกว่า2นะครับ และก็2นะครับก็เป็นตัวรองนะครับแต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่น2ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับแต่ตามสูตรคำนวณในสูตรย่อยนะครับชี้ไปที่4มากกว่า2นะครับ ก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูด2รองวิ่งรูด4รอง2นะครับสำหรับคู่3ตัว2ตัวนะครับตามสูตร ที่ฟันไว้ให้เลยนะครับ014แล้วก็0414นะครับ สำหรับ04แล้วก็14นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมาอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ0414ที่ผมเป็นชุด4ชุดหลักในสูตรหลักนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับ ก็ หวังว่านะครับแนวทางทั้ง2สูตรนะครับ จะเดินเป็นคู่2ตัวนะครับตามสูตรคำนวณชี้ไปแบบนั้นนะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะเดินติดต่อกันเป็นงวดที่3นะครับ ก็ยังหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ในทุกๆคลิปของทางช่องเราไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำแนวทาง คลิปใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ